มาต่อทุกคน มาถึงตอนที่พอหลังจากวสีบล็อกไลน์ท่านใช่ไหมก็ท่านก็โทรมา ท่านใช้วิธีโทรมาแล้วก็ จำได้ตอนนั้นท่านบอกว่า เกิด ตอนค่ำๆท่านบอกว่างูกัดเราก็อุ้ยตกใจงูกัดท่านเราก็โอ้ทำยังไงถึงงูกัดท่านบอกว่าท่านไป ดึงถางหญ้าหรืออะไรสักอย่างในวัดนั่นแหละมันเป็นวัดป่าเนาะ แล้วงูก็เลยกัดเราก็เลยบอกอู้ท่านต้องรีบฉันยาแก้แพ้แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลด่วนเลยท่านก็บอกว่ากำลังไปแล้วก็อ๋อโอเคโอเคดีแล้วค่ะรีบไปขอให้ท่านปลอดภัยแล้วก็วางไปเสร็จแล้วท่านก็โทรกลับมาว่า ใกล้จะถึงแล้วนะแล้วก็จะถึงไหนคะ ท่านบอกว่าท่านจะมาที่บ้านเราแล้วก็เฮ้ย มาได้ไงทุกคนรู้ท่านรู้จากบ้านเราเพราะว่าท่านต้องมาวัดเอพอมาวัดเอคือทางเราเป็นทางผ่านที่จะไปวัดเอเพราะฉะนั้นท่านก็รู้อยู่แล้วว่าบ้านเราอยู่ตรงนั้นพอเสร็จแล้วเราก็เลยโอ้ท่านจะมาทำไมท่านก็บอกจะมาหาเราเพราะเราเป็นพยาบาลอ้าวมันไม่ใช่เราไม่มียาเราไม่อะไรท่านไปโรงพยาบาลสิใกล้ๆเองท่านก็เลยบอกว่ากำลังจะไปออกไปแล้วจะถึงแล้วเราก็ไอ้จะถึงแล้วได้ไงเราก็คิดขึ้นมาทันทีเลยขอบคุณสติที่มีอยู่บอกว่าอ๋อไม่อยู่ค่ะพอดีไม่อยู่บ้านวันนี้ไม่สะดวกไม่ได้อยู่บ้านเลยไม่ได้มียาอะไรด้วยซ้ำคืออยู่บ้านไม่มียาแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยท่านก็เลยบอกว่า อ้าวแล้วอยู่ไหนกลับมาได้ไหมเราก็อ๋อไม่ได้อยู่ไกลมากพอดีมาธุระอะไรเงี้ยเราก็เลย วางหูไปจริงๆถ้าเราเจอแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องแบบ รักษามารยาทนะทุกคนคือ วางได้วางไปไม่ให้มาคือไม่ให้มามันเรื่องอะไรมันเรื่องอะไรจะต้องเข้ามา มาทำไม เป็นอะไรกันไม่ใช่เลยเราก็เลยบอกแม่ว่าแม่รีบ ไปขึ้นรถเราก็บอกลูกพาแม่ขึ้นรถทุกคนบอกว่า นี่พระคนนั้นจะมาหาเราที่บ้านรีบออกจากบ้านเลยเราก็รีบออกจากบ้านเพราะเราบอกว่าเราไปที่อื่นเผื่อท่านผ่านมาแล้วมาแวะไง เราก็เลยไปบ้านปู่ไปกินข้าวที่บ้านปู่เราก็เลยบอกแม่ว่าแม่น่ากลัวนะไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ยไม่ผิดปกติมากแม่ก็บอกแม่ก็เริ่มเห็นว่ามีความผิดปกติแบบนี้แปลกๆจะมายังไงจะมาทำไมเพื่ออะไร เริ่มแปลกๆแล้วก็เริ่มเอาไลน์ทั้งหมดให้แม่ดูว่าแบบนี่เขาเคยแบบอันนี้มาแบบนี้แบบนี้นะแม่ก็ มันมีรูปตะขาบด้วยส่งรูปตะขาบมาส่งมาทำไมส่งรูปศพ ไปงานศพไหนก็ส่งรูปศพมาโอ้ยน่ากลัวมากเลย พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรผ่านไป เราก็ไม่ถามเลยนะเราไม่ติดต่อกลับไปเรื่องอะไรมันไม่เกี่ยวกับเราเอาพูดตรงๆเราวสีเป็นคนแบบนี้ไม่เกี่ยวกับวสีทำไมจะต้องโทรไปถามว่าเป็นยังไงบ้างไม่ใช่ <laughs> คือรู้สึกวสีใจดำไปไหมพอเสร็จแล้วก็ ผ่านไปไม่นานมันมีไลน์เด้งขึ้นมาแล้วก็แชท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 แล้วก็รับเราก็เลยรับ add ว่าใครสมัยก่อนว่าสิไม่รู้ว่าการตั้งค่าไลน์เนี่ยคือเราสามารถ ไม่ให้เขา sync ได้ว่าใช้เบอร์เรา ให้ add อัตโนมัติอะไรเงี้ยว่าสิทำไม่เป็นอะ แล้วมันก็มีเราก็อ้าวเราบล็อกเขาไปแล้วเขาก็ใช้ชื่อใหม่ add มาว่าเขาอะเขาก็ทักมาว่าเราหายไปไหนทำไมไม่ได้ใช้เบอร์เดิมแล้วเหรออะไรอย่างงี้ แล้วเราก็โอ๊ยตายแล้วยังมาอีก เขาก็เริ่มแบบส่งแบบ ข้อความเหมือนสอนธรรมะเราเราก็อ๋อทราบแล้วค่ะสาธุค่ะโอเคค่ะอะไรงี้แต่เขาก็บอกว่าอยากให้เราไปปฏิบัติธรรมที่วัดที่วัดเขาเราก็ อ๋อไม่ค่ะว่าสิไม่ค่อยเป็นคนไม่ปฏิบัติธรรมเราก็เลยบอกไป เขาบอกไม่เชื่อหรอกอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่า ก็แล้วแต่อะไร คือมันไม่ต้องมาต่อล้อต่อเถียงต่อความยาวสาวความยืดเราก็ไม่คุยส่วนใหญ่เราจะตัดบทสนทนาเราก็จะบางทีอ่านเฉยๆบางทีทิ้งไว้หลายๆวันเราก็อาจจะเปิดอ่านบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่า จะบล็อกอีกเหรอ ก็เลยถามแม่เอาไงดีเราจะบอกทายกอีกคนไหมพอดีแม่ก็บอกว่าอย่าพึ่งเลยเพราะว่ามันมีเหตุที่พอกฐินยังไม่จบ ยังต้องมีการติดต่อกันอยู่ จนกระทั่งวันที่จะไปรับพระจากวัดซีอะไรเงี้ยยังต้องอาศัยท่านอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลย โอเคโอเคอะไรเงี้ยก็ ยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงกฐิน เราก็ ไม่อะไรนะเราไม่ค่อย พอท่านทักมาอะไรเงี้ยเราก็ ไม่คุยคืออ่านอ่านอ่าน เสร็จแล้วมีวันหนึ่งท่านก็บอกว่า ให้ไปหาที่วัดหน่อยมีของจะให้เราก็บอกแม่แม่แม่ท่านบอกว่ามีของจะให้เราก็ไม่ไปพอดีท่านโทรบอกทายกวัดด้วยว่าให้ไปทายกวัดเลยมาชวนเราเราก็เลยบอกว่า เรายังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับทายกก็ยังไม่อยากเล่าเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่เราคิดไปเองเดี๋ยวเขาจะหาว่าหลงตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็เลยไม่เล่า ก็เลยอ่ะไปก็ไปไปแล้วก็ไม่ลงรถนะบอกแม่ว่าเราไม่ลงรถทุกคนเราก็ยุกก็ยิกมีมดแดง <laughs> อันนี้เราอยู่ทุ่งนา ทีนี้เราก็ไป ท่านน่ะ คุยกับคือมันเป็นตอนที่ฉันเช้าเสร็จก็สายๆประมาณ9 โมงเสร็จๆทุกคนฉัน ท่านฉันเสร็จแล้วคนก็กินข้าวเสร็จแล้วพระผู้ใหญ่ท่านก็กลับเข้ากุฏิแล้ว พระเจ้าอาวาสอ่ะเสร็จแล้วท่านก็อยู่ท่านก็เลยมาเคาะกระจกรถเราแล้วก็บอกว่า ให้ลงมานี่หน่อยเราก็เลยเลื่อนกระจกรถว่านมัสการแล้วก็มีอะไรเหรอท่านก็บอกว่าอย่าทำเป็นแบบนั่งอยู่ในรถแล้วไม่ลงมาแบบ เหมือนว่าเราไม่มีมารยาทอะทุกคนเราก็เลยอ่ะลงก็ลง ท่านก็บอกว่าให้ไปกวาดตรงศาลาวัดให้หน่อยเราก็ญาติโยมอยู่ตั้งเยอะทำไมเขาไม่กวาดให้กวาดก็กวาดแล้วก็ไปกวาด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 เสร็จแล้วเพราะว่าเรายังต้อง อาศัยท่านเพื่อที่จะให้กิจกรรมงานกฐินของเราจบไปเนาะเราก็เลยไปกวาดกวาดเสร็จแล้วท่านก็เรียกมาเรียก ทายกแล้วก็แม่เราแล้วก็ คนที่ไปด้วยอ่ะเขาก็เรียกมาแล้วเขาก็บอกว่ามีของจะให้มันก็ท่านถือกล่องมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบนๆกล่องผ้าไหมอะไรสักอย่างท่านก็เปิดแล้วท่านก็เอาของขลังให้ทุกคนแล้วท่านก็เอาอันนึงให้เราบอกว่าของเนี้ยดีสุดนะ ศักดิ์สิทธิ์สุดเจ๋งสุดอะไรทำนองนั้นแหละท่านก็เอาให้เรามันเป็นเม็ดกลมๆสีดำๆเหมือนยาลูกกลอนอ่ะทุกคนเราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรมันนานแล้วท่านบอกอยู่แต่เราจำไม่ได้เราก็ไม่ได้สายมูสายของขลังด้วยเราก็เลยเฉยๆอ่ะคือไม่ได้สนใจทีนี้พอเอามาแล้วก็เอามาวางไว้เฉยๆไม่ได้คิดอะไร เราเริ่มฝัน ฝันร้ายฝันน่ากลัวฝันว่าถูกจับตัวไปบ้างฝันว่า มีคนจะมา เหมือนผีอ่ะฝันเห็นผีทำนองนั้นอ่ะ เราก็คงเป็นฝันปกติธรรมดาไม่มีอะไรแต่ทีนี้มันบ่อยเกินไปเราก็เริ่มฉุกคิดว่าหรือว่าเป็นเพราะไอ้ ยาลูกกลอนเม็ดนั้นหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะนึกก่อนมันคืออะไร มันคือ ส่วนผสมของ ผี ใต้โหงเหรอหรือผีอะไรผีจำไม่ได้นะ เราก็เลยโอ้ยน่ากลัวจังเลยเกิดจากอันนี้แน่ๆเราคิดสุดท้ายที่ฝันน่ากลัวที่สุดคือเราฝันว่าเรามีอะไรกับผีทุกคน เรารู้สึกแม่หนูว่ามันผิดปกติท่านจะเล่นของหรือเปล่าท่านมีอะไรเนี่ย เราก็เลยบอกว่า ถ้าเราไม่ให้ค่าของสิ่งนั้นจะไม่มีอะไรมาทำอะไรเราได้เพราะเรามั่นคงในตัวเราแล้วเราไม่เชื่อเรื่องแบบนั้นไม่ใช่ไม่เชื่อไม่ลบหลู่อะ วสีก็เลยเอาของสิ่งนั้นน่ะขับรถไปในที่แห่งหนึ่งเป็นที่ที่วัดแห่งหนึ่งที่เราเคยเห็นมันมีแม่น้ำอยู่ในวัดแห่งนั้นวสีก็ไปเลยไปอธิษฐานจิตว่าถ้าของสิ่งนี้มีผีมีอะไรอยู่ในนั้นก็คือขอปลดปล่อยแล้วก็ ขอ ไม่อนุญาตให้เข้ามาก้ำกายกายจิตสังขารวิญญาณเรานี้ไม่อนุญาตคือเรามีสิทธิ์ในเจ้าของของตัวเราจิตวิญญาณเราและเราไม่อนุญาตเพราะฉะนั้นให้ปลดปล่อยแล้วก็ให้ไปไกลห่างแล้วก็เอาไปปล่อยลงแม่น้ำทิ้งลงแม่น้ำหลังจากนั้นเราก็ไม่ฝันอีกเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าอะไรก็ตามที่เราไม่ให้ค่าสิ่งนั้นจะไม่อยู่กับตัวเรานะเพราะฉะนั้นอย่าไปให้ค่าว่ามีของมีอะไรอย่างเงี้ยคือ อันนี้ก็มีสูตรวสีนะคือสูตรอื่นไม่รู้แต่วสีไม่ให้ค่าเพราะฉะนั้นสิ่งนั้นก็จบลงไม่มีอะไรเลยจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็ หลังจากนั้นก็วสีก็ไม่ได้บอกใครนะว่าเอาไปทิ้งแล้วก็ จนดำเนินการเรื่อง จนถึงวันกฐินทุกอย่างก็เรียบร้อยดีก็ทุกคนก็ไปกราบขอบคุณท่านเราก็เข้าไปกราบแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแล้ววสีก็หลังจากนั้นวสีก็บล็อกไลน์อีกแล้ววสีก็ตัดสินใจเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ด้วย แล้วก็ไม่มีการติดต่ออะไรกันอีกจนนานวันทุกวันนี้อาจจะ3ปี5ปีที่บังเอิญวสีเจอบ้างตามวัดต่างๆวสีก็แค่ เดินหลบเลี่ยงออกไปเลยคือวสีไม่ได้ไหว้ไม่ได้อะไรเลยแค่เดินหลบเลี่ยงท่านก็ดูหลบหน้านะ ก็ จริงๆอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ <laughs> เราวสีอาจจะคิดไปเองก็ได้แต่ว่าวสีแค่เอามาเล่าให้ฟังว่าเรื่องบางเรื่องมันก็เกิดจาก สิ่งสิ่งหนึ่งจะปะทุเกิดขึ้นได้ระหว่างคู่ชายหญิงมันก็คือทั้งหญิงและชายเพราะฉะนั้นมัน หญิงอันตรายก็มีพระอันตรายก็มีเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ที่เราแล้วล่ะถ้าเราอยากเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมี คือรักตัวเองให้เกียรติตัวเองแล้วก็ปกป้องเกียรติศักดิ์ศรีจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเราให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่มีใครที่จะมาอะไรเราได้เพราะฉะนั้นทุกคนต้อง ใช้วิจารณญาณในการ ทำบุญในการไปการมาการเผชิญการคุยกันทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ คือถ้าเรารักษาเกียรติของเราเกียรติของเราก็ยังอยู่แต่ถ้าเราไม่รักษาเกียรติ ทุกอย่างมันก็มีใครมาอะไรเราก็เกิดการแบบ เสื่อมขึ้นนั่นแหละแต่นำมาเล่าประสบการณ์นี้ให้ทุกคนฟัง ทุกวันนี้ก็ ไม่มีเรื่องแบบนั้นนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเราเองแหละถ้าเราระมัดระวังตัวมัน ก็ไม่มีใครที่จะเข้ามาอะไรแต่ถ้าเราไป เห็นพระคนนั้นคนนี้ก็วิ่งไปไปกราบไปไหว้ไปแบบคือแบบ มันมีนะบาง ผู้หญิงที่เราบางทีเราเห็นนะเราไปวัดบ่อยเราช่วง10ปีมานี้ที่มาอยู่กับแม่เนี่ยเราเห็นบางคนก็แบบ ชอบไปใกล้ชิดกับพระเหมือนกับ เหมือนเป็น ตัวเป็นเอกเป็นโทน่ะเป็นคนสนิทน่ะก็มีเราก็เห็นเราก็เฉยๆนะเราไม่ได้ไปตีความหมายเขาต่อว่าเขา ดีไม่ดียังไงคือทุกอย่างมันเป็นเรื่องของคนอื่นคือหน้าที่คือทำตัวเราดูแลตัวเราไม่ให้มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นก็พอ นั่นแหละก็เลย นำประสบการณ์ตรงนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังเพราะว่ามันมีข่าวตัวนี้กำลังเป็นเทรนด์กำลัง เป็นกระแสเลยเรื่องสีกากอล์ฟกับพระ แต่ทุกคน พุทธศาสนิกชนก็ จะทำใจยังไงเมื่อฟังข่าวนี้คือไม่ต้องเสียใจมากเสียใจได้แต่ก็ให้ดึงสติกลับมาเร็วทุกคนมีหน้าที่ทำในสิ่งที่มันดีก็ทำต่อไปแต่ เราจะบอกนะว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ท่านสอนการทำบุญไม่ใช่เฉพาะไปทำกับวัดหรือทำกับพระ คือการทำบุญโดยไม่ต้องใช้เงินแล้วก็ไม่ต้องทำที่วัดก็มีเยอะแยะมากมาย ก็ท่านสอนไว้ลองไป ดู บางทีทุกคนลืมทุกคน โฟกัสไปแค่ที่วัดแล้วก็พระ จริงๆการทำบุญมันมีเยอะแยะมากมายเลยไม่จำเป็นต้องเป็นที่วัดและที่กับพระเสมอไปนะคะทุกคนแต่พระดีๆก็ยังมีเยอะให้เราได้กราบไหว้ ได้ น้อมนำคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันก็อนุโมทนาสาธุแล้วก็ทุกคน วันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ